สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตนะคะ ในการค้นหาข้อมูลนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมฉลาดค้นบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ชั่วโมงนี้เราจะใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตในด้านของการสื่อสารข้อมูลกันค่ะ หรือการแสดงความคิดเห็นต่างๆนะคะ เราต้องใช้อย่างมีมารยาท เข้าใจในสิทธิและหน้าที่ของตนเอง และเคารพสิทธิของผู้อื่นด้วยนะคะ การใช้เทคโนโลยีควรมีข้อปฏิบัติดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 การติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น ควรใช้ภาษาที่สุภาพในการสื่อสารค่ะ ข้อที่ 2 ไม่ควรใช้คำที่ดูถูกหรือมีผลกระทบกับวัฒนธรรมและความเชื่อของผู้อื่น ข้อที่ 3 ไม่บอกข้อมูลส่วนตัวของตนเอง หากมีใครมาถามข้อมูล ควรปรึกษาครูหรือผู้ปกครองก่อนนะคะ ข้อที่ 4 ไม่นำข้อมูลของผู้อื่นมาเผยแพร่ค่ะ ข้อที่ 5 ไม่สร้างข้อความเท็จแล้วส่งให้ผู้อื่นนะคะ ข้อที่ 6 ไม่สร้างความเดือดร้อน หรือส่งสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นการก่อกวนผู้อื่นค่ะ ข้อที่ 7 ไม่เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น ข้อที่ 8 การใช้รหัสผ่าน ควรใช้รหัสที่จดจำได้ง่าย แต่ว่ายากต่อการคาดเดา หลีกเลี่ยงการตั้งรหัสผ่านโดยใช้วัน เดือน ปีเกิดของเรา ข้อที่ 9 บริการบางประเภทบนอินเทอร์เน็ตจะต้องป้อนข้อมูลส่วนตัว และเข้าระบบด้วยรหัสผ่าน เมื่อเลิกใช้งานแล้วจะต้องออกจากระบบ เพื่อป้องกันข้อมูลของเรา และไม่เข้าสู่ระบบด้วยข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น เช่นกันค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ข้อปฏิบัติการใช้เทคโนโลยีแล้วนะคะ นักเรียนควรต้องตระหนักถึงการมีมารยาทนะคะ เข้าใจในสิทธิและหน้าที่ของตน และเคารพสิทธิของผู้อื่นด้วยนะคะ ครูมีวิดีโอประกอบการสอนนะคะ การใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ